เพาะพันธุ์ปลากัดไทยที่จีน อี พี สอง ยินดีต้อนรับเข้าสู่สถานที่เพาะพันธุ์ปลากัดของเราค่ะ ที่นั่นก็คือโรงปลูกผักของป๊าป๊ามามานั่นเองค่ะ อย่างที่เคยบอกไปใน อี พี แรกว่าเมืองที่เราอยู่มันค่อนข้างหนาวมาก และอากาศหนาวก็ไม่เหมาะกับการเพาะพันธุ์ปลากัดเอาซะเลย แต่แต่แต่โรงเรือนปลูกผักนี่แหละค่ะที่เราสามารถควบคุมอุณหภูมิได้ ได้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้แล้วค่ะ มันไม่ง่ายเลยใช่ไหมล่ะคะด้วยปัจจัยหลาย ๆ อย่าง แต่นั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่เราพร้อมจะฝ่าฟัน อย่างปลาสามคอกที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ เชื่อไหมคะว่าลูกปลาออกมาตุยเย่กันหมดแล้ว แต่ไม่เป็นไรค่ะ เพราะเราเป็นมือใหม่ มือใหม่แปลว่าเริ่มใหม่ได้เสมอ เออ มาอัปเดตลูกปลาคอกแรกที่เราเพาะที่คอนโดกันดีกว่าค่ะ จากตัวเล็กจิ๋วในวันนั้นเผลอแป๊บเดียวก็ค่อยๆ เริ่มเปลี่ยนสีแล้วค่ะ ดูอย่างตัวนี้สิ สวยจัง เห็นแล้วมันชื่นใจจังเลย ส่วนอันนี้ก็เป็นอีกคอกหนึ่งนะคะ พอแบ่งเลี้ยงแยกกะละมังก็โตไวมาก ท้องก็จะป่องหน่อยๆเพราะเพิ่งให้ไรแดงกินค่ะ ส่วนไรแดงเราก็ขุดบ่อเลี้ยงเองค่ะ ช่วงไหนไรแดงน้อยเราก็เป่าอาทิเมียให้กินค่ะ บางทีก็เสริมให้เป็นอาหารเม็ดที่มีโปรตีนสูง เจ้าปลาพวกนี้ก็รู้งานมาก ถ้าหิวเมื่อไหร่จะมารวมตัวกัน แต่ถ้าอิ่มเมื่อไหร่ก็คือแยกย้าย และนี่ก็คือวิธีการขึ้นฟอร์มปลากัดของเรานะคะ ประหยัดพื้นที่สุดๆไปเลยใช่ไหมล่ะ